เหรอ สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel ครับ ร้านป้ากบยำสามแซ่บนะครับ นานแล้วนะ หลายวันนะไม่ได้มาร้านป้ากบนะ อัปเดตให้ดูกันครับ
กี่วันพี่โจให้ทาย
ไม่ทราบครับ
ไอ้
สองอาทิตย์ได้มั้งฮะ
ไอ้
<laughs> วันนี้มีอะไรบ้างนะฮะ โอ้ มีขาไก่ด้วยนะฮะ ไม่ใช่ <laughs> มันคือ ไข่หมึกนะฮะ แล้วก็มีปูด้านโน้นนะฮะ มีหอย แครงลวก กุ้งสด กุ้งสุก ไข่ปลา ไข่กุ้งด้านนี้นะครับ ไข่ปลา ไข่กุ้ง แล้วก็มีชุดรวมสุกด้านโน้นนะครับ
มาเริ่มค่ะ
เริ่มค่ะ ใครมาก่อนเนาะ
หนูมาก่อน
มาก่อนเลย
หนูมาก่อน ให้หลวงหลวงพระพี่หลวงพระพับหลวงพระเจ้าที่ก่อน
เอาจริงเหรอ อ๋อยาพระเจ้าที่ก่อนนะ เปลี่ยนกระปุกใหม่อีกแล้ว
กระปุกนั้นปั่นจนโหลแตก
อ๋อ ปั่นโหลแตกเลย
อุ้ยเสื้อสวยว่ะ ต้องใส่บิกินี่ข้างใน
หืม
บิกินี่สีเขียวอะ
ไม่กินนกกินนี้นั่นแหละ ไม่แรงนั่นแหละ
อะไรนะ
ไม่แรงนั่นแหละ
เอาวันนั้นหนีไปเที่ยวหัวหินไม่ไม่ทำเป็นไม่ชวนนะ เดี๋ยวมันโดนไม่เลียว
วันไหนอะโอ้ยไปด้วยความบังเอิญ ไม่ได้ตั้งใจจะไปเลย
เห็นป้ากบชินเน่ใช่ไหมก็ คุณนายอะไรอีกคนนึง
คุณนายมงเลยยะ
นี่ด้วยนี่คุณคุณนายนี่ด้วยนี่สี่คนเนี่ย เห็นไปแอบเที่ยวแงกแงกแงกไปเต้นในผับกันอยู่
เปล่าพอดีมันเป็นทางผ่านกลับบ้าน
อ้าวเหรอ
ให้หอยแครงท่านกินเลยนะเฮ้ยท่านแกะได้ป่ะท่านแกะได้ป่ะวะ
สวัสดีทุกคนนะคะ
อ๋อ ให้กินหอยแครงเลยนะ เจ้าที่เจ้าทางนะ
พูดคุยทักทายกันได้ค่ะ เหมือนเห็นหน้าผากอย่างเดียว
ตามไหมจ๊ะ
คิวแรกเริ่ม
ปลาได้
กลางกลาง
ปลาได้
ได้
สวัสดีค่ะป้ากบ
นี่ค่ะ
วันนี้วันพุธกบไม่หยุดนะคะ กบจะขาย
ป้ากบจะหาเงินไปเที่ยวนะ ก็เลยต้องขายนะฮะ
ไอ้นี้หนูเก็บเงินสร้างบ่อเลี้ยงปู
<laughs> เก็บเงินสร้างบ่อเลี้ยงปูนะ
สวัสดีค่ะฮัลโหลใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ยังไงแฟนคลับก็อย่าลืมป้ากบนะฮะ
Everybody yes
ช่วงนี้ค่อนข้างเงียบๆนิดนึงนะ อย่าลืมป้ากบนะฮะ มากันนะ เหมือนเดิมนะฮะ
มา
แซ่บๆกันเหมือนเดิมนะ
มาเด้อลาเด้อลาสมัยปุ๊บปุ๊บ ได้ไหมโอเคเนาะ
เมนูแรกก็จะเป็นยำปูจืด
ข้าวโพดมะม่วงเลยเนาะจริงเนาะ
ยำผู้ชืด วันนี้เท่าไหร่ป้ากบอัปเดตราคาหน่อย
เจ็ดสิบบาทถ้า
เจ็ดสิบบาท
ถ้าปูจืดก็ยังราคาเดิมเจ็ดสิบบาท
อันนี้ที่เขาซื้อไปเขาไม่ได้กินแบบนี้นะเขาไปใส่เส้นส้มตำแล้วก็กินต่อเลยใส่เป็นส้มตำไปเลย ใช่ไหม <laughs> เอาส้มตำใส่แล้วก็ปลาร้าใส่หน่อยเป็นส้มตำปูไปเลย
ใส่มะม่วงค่ะ
มะม่วงก็ได้
เอาปลาร้าหรือไม่ปลาร้าเอา ปลาร้าหรือไม่ปลาร้า คนดีนะ คนเดียว
อันนั้นน้ำยำเหรอ
อ่าใช้ค่ะ
รสชาติเดิม
รสชาติ อันนี้
รสชาติคงที่อยู่แล้ว
ผมที่
รสชาติคงที่ เขาสั่งสองถุงเลยเหรอ
ค่ะแล้วก็อยากกุ้งสดไข่หมึก
กุ้งสดไข่หมึกด้วย
กุ้งสดไข่หมึก รอสักครู่นะคะ แล้วก็กุ้งสดไข่หมึกปลาร้าเหมือนกันนะ
ค่ะ
เมนูต่อไปก็จะเป็นกุ้งสดไข่
กุ้งสดไข่หมึกปลาร้า
ตรงนี้เสื้อลายสวยอ่ะจริง
เนี่ย
เออมันแบบสวยอ่ะ
กระดุมหลุดประกอบได้เห็นหัวนมนะ
หนูไม่มีหัวนม
ไม่มีเหรอ
หัวนมเม็ดแค่นี้ เม็ดกระตุ้ยหนึ่ง
อืม เอ้ย
เป็นไงแซ่บ้
เอ ย มันปี๊ดอะมันมีความปี๊ด
เผ็ดแซ่บ
เอาไม่เอาไม่เอาเดอะไอซ์ ไม่เอาน้ำแข็ง
น้ำแข็งไม่เอาเดี๋ยวไปแช่ตู้เย็นที่บ้านได้
ไม่เอาถุงมือกับมือนะ
ไข่หมึก อันนี้หมึกเอ่อหมึกหอม
ป้ากบพิเศษกุ้งด้วยนะคะ
ฮะ
พิเศษกุ้ง
พิเศษกุ้งมาไกล
พิเศษได้จ้าขอบคุณค่ะ
เขามาไกลเข้าใจไหมมาจากไหนครับ
หนองเสือ
อืมจากนี้
มารอตั้งแต่ป้ากบจะไปจัดจัดร้านไม่เสร็จ
ขอบคุณค่ะ
บางคนไม่ไม่รู้ว่าหนองเสืออยู่ไหนนะแยกประจวบนี่เองนะครับ
หนองเสืออยู่ข้างๆหนองไอ้นี่หนองสิงโตอะ
หนองสิงโตนะ ก็อย่างนี้ก็ถึงไม่มากันนะ <laughs> หนองเสือก็ทางแยกประจวบนี่เองนะ เลยเข้าไปสิบสิบกิโลนะ
ใช่
สิบกิโลนะเป็นหมู่บ้านใหญ่มากนะ
โพสต์มาหมดเลยเนาะ
ค่ะ
หนองเสือนี่ส่วนใหญ่ทำสับปะรดกันนะ
ใช่ค่ะ
ทำบักนัดทำบักนัดนะฮะ ส่งโรงงานนะ ใครที่มีสวนสับปะรดนี่บางคนก็รวยนะช่วงที่มัน
ใช่ค่ะ
ช่วงที่มีราคานะโอ้โห
โอ้ยเดี๋ยวนี้เป็นหนี้
อ่าช่วงนี้ก็แย่นิดนึงนะพืชผลเกษตรกรนะยังไงฝากท่านนายกนะด้วยนะฮะ <laughs> ถ้าชมคลิปนะฮะ
เท่าไหร่คะ
แต่ราคายางราคาปาล์มขึ้นมานิดนึงนะเห็นบอก ขยับขึ้นมานิดนึงนะฮะ
สามร้อยยี่สิบจ้ะหนึ่งร้อยแปดสิบบวกเจ็ดสิบบวก สามร้อยยี่สิบบาทจ้า
three hundred seventy บาท
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร พริก
ขอให้ทิป
อุ้ยขอบคุณค่ะ ให้ติ๊บประจำนะชอบให้ติ๊บ
เออดีนะให้ทิปนะ
มาร้อยแถมให้ติ๊บเอาอืม
โอ้ขอบคุณค่ะ
อืม thank you so much
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
thank you three time
ขอบคุณนะจ้า
thank you three time
มาต่อค่ะ เอาน้ำยำ
นี่ไง น้ำยำหน้าร้านนะ ขายสดๆหน้าร้านนะครับ
ไม่ปิดกี่โมง สะส่วนมากก็สาม ทุกวัน สามทุ่มสี่ทุ่มประมาณนี้
วัน
สี่ทุ่มนี่คือของสามทุ่มนี่คือของหมด
สามทุ่มนี่ก็จะเริ่มเก็บแล้วค่ะ
ของหมดแล้วหรือว่า
มันก็ใช่มันก็จะมีนิดเหลือมันจะจะเหลือไม่เยอะแล้ว
ก็ยังมีบ้าง
แต่ฟังเรื่อง
แต่ถ้าแต่ถ้าวันไหนมีผู้ชายหล่อๆก็จะ
ออฟมา
ก็จะขายต่อเนื่องได้ <laughs> ใช่ไหมก็ ถ้าวันไหนมีผู้ชายหล่อๆมาซื้อก็อาจจะอยู่ต่อเนื่องได้นิดนึง
ขอบคุณค่ะ
<laughs> เก็บช้าได้เลทได้ครับไม่เป็นไร
ได้เนาะทิ้งได้เลยทิ้งได้เลย
นี่นะคะก็มารับยำนะคะ
เรื่องนี้ได้ไหม
หน้าร้านนะคะทุกคน
ได้
ส่วนลูกค้าที่ดูคลิปอยู่ท่านใดสนใจสั่งน้ำยำนะคะก็เดี๋ยวจะมีลิงก์เฟซบุ๊กของป้ากบให้ช่องคลิปนะคะ อืมดังกรึ๊บ
อ่ะ
โอ
สี่จักสี่สิบจักเลย
้ อันนั้นจะไปซื้อปูมาใส่กินเองใช่ไหมนี่ปูใส่เองใช่ไหมประหยัดประหยัดหน่อย
อ่ะขอบคุณจ้า ต่อค่ะมาค่ะ
คนผู้ชายมาก่อนไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ สองใช่ไหมกันเขียนคิวสองปะ
ใช่คือสอง
คะน้าหมูกรอบ
ผักกะเพราหมดจ้า
ฮะข้าวหมด
กะเพราหมด
อ่ะ
หอยแครงกุ้งสุก ปลาร้าเผ็ดกลาง
หอยแครงกุ้งสุกปลาร้าเผ็ดกลาง หอยแครงกุ้งสุก
ไม่ชิมครับ
เขาไม่ชิมเขาไม่ชิม
ข้าวโพดมะม่วงนะจ๊ะ ข้าวโพดมะม่วง เท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบจ้า
เท่าไหร่นะ
หนึ่งร้อยยี่สิบจ้า
ร้อยยี่
ขอบคุณค่ะ ปูม้าปลาร้าไม่เผ็ด
ไม่เจ็ดห้า
โอ๊ยแสบท้องเลย
ปูม้าปลาร้าไม่เผ็ดมาก
ดูดูพริกสิดีโอ้ สีแบบมดแดงวะ
อือฮึ
นี่หนูปรับสูตรนะหนูปรับสูตรใหม่นะ
เหรอ
ใช่มันเห็นปะมันจะข้นเหมือนเนี้ย
มันเผ็ดมากหรือเผ็ดน้อย
ถามพี่จันเนี่ยเผ็ดไหม
เผ็ดเหมือนเดิม
เผ็ดหนักกว่าเดิม
เหรอ
เผ็ดเผ็ดจนใจแทบปวดร้าวอ่ะอื
อืม
อืม
ม
อืม
เป็นยังไงว่าเผ็ดใจปวดร้าว
เผ็ดแบบปวดร้าวอ่ะร้าวสวงใน
เอาละโชว์ปูม้าตัวเมียหน่อยดิ
อืมหอมมะนาว
ตัวเมียผสมพันธุ์อยู่ยังไม่ออกมาเวลาเนี้ย
เหรอ
อ่ะ
ไหนโชว์ปูม้าตัวเมียสวยๆหน่อย
ได้ไหม
ไข่เปล่า
ให้ทายว่าไข่ไหม
ไม่ อะฮะอะฮะ
นี่ไงแต่มันมีน้อย มีแต่มันมีน้อย
เรามาดูประกบเลือกปูกันนะคะทุกคน
ปลาเบิร์ดปลาเบิร์ด <laughs> ปลาเบิร์ด <laughs> ประกบประกบ เอามาให้หลายตัวเหรอ
ก็ปูม้าถ้าสองตัวครึ่งไงถ้าไซส์กลางอ่ะ
อืม
หนึ่งร้อยห้าสิบแต่ถ้าตัวเล็กกว่านี้ก็สามตัวแล้วแต่
สองตัวครึ่ง
เห็นไหมเนี่ยไข่แต่มันไข่มันน้อย
ร้อยห้าสิบ
หนึ่งร้อยห้าสิบปูม้ายำปูม้าอย่างเดียวหนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกค้า
มามาแล้วมา มาเลยค่ะมาเลยค่ะลูกค้า
ข้าวโพดมะม่วงนะจ๊ะ เมื่อก่อนมัดจนปวดนิ้วอ่ะ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะคะ ลูกค้าถ้าเดินผ่านไปหรือผ่านมาหรือจะมาผ่านไปหรือจะผ่านมาผ่านมาไป เดินตะลงใต้ขึ้นเหนือ ผ่านจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อำเภอเมืองนะคะ แวะมาหาเราก่อน ถ้ามาจากทางใต้ เจอสี่แยกประจวบ เจอสี่แยกประจวบเลี้ยวซ้ายมาประมาณสองร้อยเมตร
ทำไปน้องเสือ
ใช่ทางไปหนองเสือค่ะแต่ถ้าถ้ามาจากกรุงเทพเจอสี่แยกประจวบเลี้ยวขวา
ตรงข้ามเซเว่น ครับ เลี้ยวขวา
ประมาณสองร้อยเมตร จะอยู่ตรงข้ามกับเซเว่นเลยค่ะ
เซเว่นอีเลฟเว่น
จะเห็นร่ม สีแบบว่า
อ่าร่มแบบนี้นะ
ร่มซื้อมามาสีซื้อใหม่สีรุ้ง
บัง อ๋อนี่สีลุงเหรอ <laughs> สีรุ้งนะ
ชอบอะไรที่มันเป็นสีสัน
อ่า
สะดุดตา อย่าลืมนะคะ แวะมาแล้วจะรู้ว่าความแซ่บมีอยู่จริง
ใช่ใช่ เชิญชวนเพื่อนๆนะที่อยู่กรุงเทพนะฮะที่เป็นขาประจำที่เค่ยมาทานกันนะฮะประจวบยังขายอยู่เหมือนเดิมปกตินะครับทุกคนนะครับ
ใช ใช่ แต่ถ้าวันเสาร์อาทิตย์ก็คนต่างจังหวัดจะมากันเยอะจะมากันเยอะ
สำหรับในคลิปนี้ อ่าเสาร์อาทิตย์นะ
จะหยุด
ก็
แล้วก็หนูจะหยุดทุกวันพุธทุกวันพุธ
วันไหน ทุกวันพุธ
ใช่
อือฮึ
แต่อาทิตย์แต่วันอาทิตย์อาทิตย์นี้วันพุธขายเพราะว่าเมื่อวันอาทิตย์หนูหนูติดงานไงหนูหยุดไป
อ๋อที่ที่ไปหัวหินนะ
ไม่ใช่เมื่อเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี้ยหนูหยุดไปไง
อ๋อไม่ใช่ ที่ที่ผ่านมา ครับ
หนูก็เลยขายชุดหนูก็เลยขาย คุณแม่ก็เลยไม่อยากอยู่บ้านเฉยๆด้วย
อ๋อนะเอาว่าขายของดีกว่าใช่ไหม
ก็ออกมาขายของดีกว่าคือเผื่อได้กริบก็ยังดี
โอเค สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ